เรื่องราวของคนกับหนองหานยังถูกถ่ายทอดเป็นนิทานพื้นบ้าน ระหว่างคนกับพญานาค สัตว์กึ่งเทพ นอกจากนี้ยังมีนิทานความรักระหว่างธิดาขอม นางไอ่กับท้าวผาแดง สิ่งเหล่านี้ล้วนบอกเล่าเรื่องราวการตั้งบ้านแปลงเมือง วิถีชีวิตของผู้คนที่อาศัยหนองน้ำใหญ่แห่งนี้มาตั้งแต่อดีต แต่เมื่อเรามองบริบททางอารยธรรม การมีวิวัฒนาการของหนองน้ำใหญ่แห่งนี้ กลับไม่ได้สอดคล้องกับความเจริญรุ่งเรืองของเมืองใหญ่ในปัจจุบัน ในหนองหานมีน้ำเน่าเสีย มีวัชพืชตกค้าง และขยายตัวในหนองหานอย่างรวดเร็ว
แต่หนองหานเนี่ยในความเป็นจริงนะครับ ถ้าเรามองภาพเนี่ย หนองหานนี่ก็คือโอ่งน้ำโอ่งหนึ่งนะครับ ซึ่งถ้าเราบ่ชำระล้าง หรือว่าถ้าเราบ่ทำความสะอาดคือน้ำเนี่ย